โอ้
เลื่อย
โอ้ไม่
เลื่อยใหม่เลื่อยเก่าแค่นั้น
น่าจะเล่มใหม่วะ เล่มใหม่เล่มใหม่
เก่าเก่าไอ้สัส
เอ้ยเรื่องเก่า
เว้ยแม่งลากยาวเนี่ย
ผ่านหน้ากูเลยสัตว์ผ่านหน้ากูเลย
โอ้ยมาหากูไอ้เหี้ย
ผ่านหน้ากูเลย เจอมึงวะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเห็น
เจอปะ
ไม่เจอกูมันหลงกู มันหลงกู ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ย
ถ้าผ่านหน้ามึงก็แสดงว่า
เคไปแล้วผ่านหน้ากูแล้ว แล้วไม่มีโทเทมไฟอะมึงหาโทเทมไฟด้วยนะ
อ่ะ
ปั่นอยู่หน้าถนน อุ้ย
มึงเหรอ
เออ เฮ้ยมึงมาปั่นเถอะไอ้เพื่อน
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
อีเนี่ย
โอ้โห โอ้โห เลยยาว8 เมตรไอ้สัตว์บอกเลยงานเนี้ย
หวยแล้ววะเนี่ยมีบอลโลไทม์
ไม่น่าเฝ้าไม่น่าเฝ้าไม่เฝ้าเลย ไม่เฝ้าไม่เฝ้าไม่เฝ้า
ไหนแล้วไปแล้ว โอ้โหด่าน
ไม่มีใครปั่นเลยอะ กูด่ามันเล็กด้วยแหละ
มาแล้ว
โปรไทม์ใช่ปะ
บอลโลไทม์นะเอก
เออ ไปเพื่อน
มึงไม่ต้องไปแทงกันได้นะมึงหนีก็ได้นะ
ไปแล้วไอ้สัส โอ้ทางตัน
มันตามมึงอะ
ทางตันโดนทางตัน
ตามมึงอะ
โดนทางตัน
เออโอ้ ที่
กูทางตันกูทางตันไอ้สัส โอ้ยมันโมลีเลย
ป่วยเออ
เอ้า
เรียบร้อย
อ๋อ
เรียบร้อยู
ทำไมต้องเป็นก ตื่นเต้นดีวะ เฮ้ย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 อะไรบอยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรของมันวะเอ้ย
เฮ้ยเธอไฟ
โอ้ยตรงนี้ไม่ได้กูลืมไป
พับเลยเอาไม่พับเหรอ โอเคเฮ้
มันไม่แม่นหรอก
ย โอเค
อะไรของมัน เดินทั้งวันอะไรเงี้ย
เอ้ยเอ้ย สวย
อะไร
ไอ้ฉายไปดี
อะไร
เอาไปไป
เอามึงไม่ล้มไม้เหรอ
ไอ้มือต้องไม่หนีไอ้บอยอ๋อมึงไม่หนีเหรอมึงยาอ่อนมะเนี่ย
แต่ตา ไม่หนี
ไม่หนีก็เฮียแล้วเอ้ยเจ๊ เออตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
ตามมาเลยกูวิ่งสวน ได้อ่ะ เลยง่ายๆเลยง่าย
เฮ้ยวางบัตรลานขึ้นนะมึงหาหมาด้วยนะเพื่อน เอาตามเต็มตูดแล้วเพื่อนเต็มตูดแล้ว
ๆไม่กลัวอย่าไปกลัว
เรียบร้อย
ลาก่อนละกูไปละ ไอ้แม่งตามกู
ลากลากต้องลากเอ้ย ไอ้เย่
มันฟังไม้อย่างวะ
ยังบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น เน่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  เราไฟเราไฟเราไฟ เน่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 ไอ้บอยต้องพับไม้นะเพื่อนตั้งหมานี้ สวย เอ้า
กูลืม
มึงทำอะไร
เว้ยเอ้ย จะดีอยู่แล้วเพื่อน
เฮ้ย ไปฉายติดรถ
เฮ้ย
เออ
เอ้ย
ไปหนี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 
เย็ดแม่ อย่างเอา อย่างเอาอย่างเอา
สวยเพื่อนสวยรถนี้วน10 รอบไป
ไม้
10 รอบ
ไม้เกม
เฮ้ยพับเฮ้ยไอ้เหี้ยมันไปแล้ว โลกจัดเลย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โลกจัดเลย
เพื่อนเนี่ย เพื่อน อีกรอบอีกรอบ
เฮ้ยเพื่อนบอกไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
รอบแรกมึงไม่ปั่นกันอีกแล้วเหรอ
ไม่มีใครปั่นเลย
เห็นบอกเราถามมั้ยเนี่ย มาแล้ว กูไปละ โมลี่ไอสัตว์ลืมเลย มันลากกู
มีโมลิเขียวหรือเปล่า มานี่เล่นแล้วไม่ใช่เหรอสิบผ่ายแล้ว อ้าวสิบผ่ายแล้ว
ไม่มีไม้อะแถวเนี้ย
ไม่มี เอ้ยยังขี้ บอยทางตรง
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอลิ โดนโมลิ
เรียบร้อยแน่นอน
โอลิแดงวะเนี่ยโอลิแดงมาแล
เอ้อ
ว เออ
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันไล่คนมันไล่มึงอยู่เปล่าบอย ฮะ เฮ้ยส่องไม่ทัน ไม่ส่องไม่ได้ส่องไม่ได้ ระเบิด
มาบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยม มาบ้านเหลี่ยมมาบ้านเหลี่ยม
กูหิว
อยู่ได้บ้านเหลี่ยมอยู่ได้ โอ้ผีอยู่กลางกู ผีอยู่บ้านเหลี่ยมผีอยู่บ้านเหลี่ยม
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็น
มันต้องมามันต้องมา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็น
มาอะไรเพื่อนปะสวย กูจะซ่อมต่อ
ไอ้สลับเพื่อนวิ่งฝั่งนี้ เออได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียงหาไม่เจอ
ครึ่งหลอดตรงกูครึ่งหลอดแล้วบ้านเหลี่ยม
สัตว์เอ้ย
อ้าว
กูสาดเนียนไอ้บอย
แต่กูไปช่วย
ไอ้เหี้ยนี่นี่เองพากูมาโดนเนี่ย
เอ้ย เพื่อนอีกคนอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างใต้ตีนกูเลย
อีกคนนึงอ่ะ
อีกคนนึงปั่นอยู่
ไกลปะ
ไกลไกลเฮ้ยมันไปหายคนนึง
อีกคนนึงเออเห็นแล้วแล้วกูเห็นแล้ว เหมือนพีอ่ะ กูล่อให้กูล่อให้กูล่อให้
กูเห็นมึงล่อมึงปั่นเครื่องระเบิดเพื่อน มันไปหามึงปะ
ปั่นเครื่องระเบิดยังไงล่อเออหากู จะพังเครื่องจะพังเครื่องพังเครื่องอยู่
กูลองปั่นกูลองปั่น ไว้ใจกูได้ไว้ใจกูได้เครื่องนี้เสร็จแน่นอน
อยู่บ้านเหลี่ยม
Okay.
โอ้เพียงโง่เออ เอ้า
เฮ้ยเครื่องระเบิดกูรอให้กูรอให้
ไปแล้ว
กูรอให้สองรอบเลย แต่เอ้ย
หน้าไอ้สัตว์ ตาบอดแล้วตาบอดตาบอดแต่ไม่ล้ม
สวย
คืออะไรอ่ะ
จังหวะมึงไม่ได้ไง
ตาบอดแต่ไม่ล้ม ไม่ดิ้นไว้ไอ้สัตว์ มันตาบอดแล้วเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยนี่กูไม่ช่วยแล้ว
ปั่นอยู่ปั่นอยู่จะ50แล้วจะ50แล้ว
กูไม่ช่วยมาละเอกอยู่ไหน
เออไกลอยู่อะ ไกลจากตรงนั้นเลย
อยู่ไหนมึงบอกสถานที่ดิ
เอออยู่จาก
นี่เหรอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ขวามือสุดเลย ขวามือจากเครื่องนั้นอะถ้าเหมือนหน้าหันหน้าจาก
กูอยู่ในอนุบาลเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไม่ปล่อยเลย
ไปเจอละเจอละเจอละเออดีแล้วให้มันปล่อยไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยว
เล่นน่าเกลียดเกิน
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมมึงก่อน
เฮ้ยเพื่อนโดนไล่อยู่ แล้วกูจะไปช่วยเพื่อน ประตูอยู่ไหนไอ้สัสอยู่แถวนี้นี่
เออใช่ใช่
ว่าไงประตู
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเครื่อง
ซ่อมซ่อมซ่อม กูรอประตู
มึงรอประตูเลยรอเปิดประตู
มาเอกมันมาว่ะ
มาหาใคร
อยู่หลังกูเนี่ย
กูต้อง
ไล่เพื่อนอยู่
โอเค
เนี่ย
เผื่อมีอะดรีนาลีน
เอาให้เสร็จเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเปิดประตูคนละบานคนละบานคนละบาน
ตรงนี้ น่าจะมาประตูกู
ประตูก่อนประตูก่อน
โนวันไหมเนี่ย
นั่น
โกดเฟนโนวันไหมเนี่ย
ไอ้เพื่อนมันดิ้นวะ ไม่ใช่มันไม่ดิ้นมันส่งสัญญาณ
ไม่ดีไหมไม่
จะเปิดแล้วจะเปิดแล้ว โอ้ยเชี่ยมือลั่นไอ้บอย
ป่วยแล้ว
ไอ้สัตว์เลย
ต้องช่วยเพื่อนเอก
อะไร
เพื่อนเฝ้าผีเฝ้าอยู่ผีเฝ้าอยู่
เอาไอเดีย
กูเอง
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเหี้ย Borrowed Time บอยต้อง Borrowed Time เดี๋ยวกูบอกเอาไงเข้าพร้อมกัน สวย
โนวันกูว่าแล้ว
นี่ไง ไอ้สัตว์
หาโทเทม หาโทเทมอย่างเดียว
โอ้ทำไมวะทำไมไม่ล้มอ่ะ เอากูโดนแล้วบอยบอยกูโดนแล้ว
มันล่ามันล่า
กูโดนแล้วเพื่อนกูโดนแล้ว
เพื่อนต้องกลับมาช่วยกูเพื่อนเพื่อนกลับมาช่วยกูดิ เพื่อน เร็วๆ
จุกไป
เอกลงไม้ได้เลยเอก
จุกไป
ลงไม้ได้เลยลงไม้ได้เลย กูรอดแล้วเพื่อน
ไป
ออกได้ยังอ่ะมึงอ่ะ
อ๋อเฮ้ยมันไปหามึงมันไปหามึง กูหลุดแล้ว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 
เอาละ
หลุดยังมึงหลุดยัง
วิ่งไอ้สัตว์รู้แล้วกูว่ารู้แล้ว
กูอยู่หน้าประตูแล้วนะ
ประตูไหนวะไอ้สัตว์
กูอยู่หน้าประตูแล้วเพื่อนอยู่ไหน
กูว่าหน้าประตูเนี่ยกูอยู่ในประตูด้วยซ้ำ
เออกูอยู่ในประตูแล้วเนี่ย เอาไงเพื่อนอยู่ปะไปมามันมาหากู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 
ออกเลยเพื่อนไม่อยู่ อีกประตูนึงใช่ปะ
เออไปแล้ว
ออกแล้ว
ผีเนี่ยแฟนกูได้แค่รอบเดียวแหละ สวยได้มาขีดหนึ่ง